ผู้กู้ร่วมหากคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งไม่ต้องชำระหรือว่าชำระครึ่งหนึ่งจริงไหมคะ ถ้าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาทำประกันนะคะอันนี้เป็นคนทำประกันนะคะแต่ว่าคนอยู่ไม่ทำประกันเนี่ยบริษัทประกันนะคะจะจ่ายวงเงินคุ้มครองเท่ากับคนที่เสียชีวิตเขาทำประกันแสดงว่าคนที่ยังอยู่นะคะก็จะต้องจ่ายส่วนเกินมันก็ต้องไปดูว่าวงเงินคุ้มครองที่เขาทำเนี่ยเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นเรามีหนี้2ล้าน คนที่เสียชีวิตไปเนี่ยทำประกันวงเงิน1ล้านบาทนะคะแสดงว่าคนที่อยู่เนี่ยต้องชำระหนี้อีกประมาณ1ล้านบาทนะคะ แต่ถ้ากรณีที่2ก็คือว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาทำประกันนะคะที่อยู่เนี่ยทำประกันเหมือนกันนะคะถ้าใครเสียชีวิตไปก่อนเนี่ยก็คือปิดหนี้ทั้งหมดค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ทำประกันนะคะว่าคนที่อยู่เนี่ยผู้กู้ร่วมอีกคนยังอยู่นะคะแต่ว่าผู้กู้ร่วมคนเนี้ยเขามีการทำประกันแบ่งเป็น2แบบนะคะคือถ้าทำประกันส่วนหนึ่งหรือว่าสมมติว่าครึ่งหนึ่งนะคะคนเนี้ยเขาก็จะต้องมารับผิดชอบอีกครึ่งหนึ่งเหมือนกันอย่างเช่นสมมุติว่าเขาทำประกันเขากู้บ้านอยู่ที่2ล้านเขาทำประกันอยู่ที่1ล้านเขาก็ต้องรับผิดชอบอีก1ล้านบาทตรงนั้นนะคะครอบคลุมตามวงเงินที่ทำประกันนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ยังอยู่อะค่ะเขาทำประกันเต็มวงเงินอย่างเช่นประกันวงเงินบ้าน2ล้านเขาทำประกันเต็มวงเงิน2ล้านเลยนะคะแม้ว่าคนนี้ไม่ทำประกันเนี่ยแต่คนนี้ทำนะคะบริษัทประกันก็จะปิดหนี้ให้ทั้งก้อนเลยค่ะ